สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่เกม The First Descendant เช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับในวันนี้ครับเดี๋ยวนี้เราจะพาไปดู dungeon ครับอีกหนึ่ง dungeon ที่ อยู่ในแผนที่ที่ แตกต่างไปจากแผนที่ที่ผ่านมาครับซึ่งคลิปที่ผ่านมานะครับผมได้พาท่านผู้ชมไปพบกับ dungeon ที่อยู่ในแผนที่ของ Agna Desert ใช่ไหมครับ ในวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ dungeon ที่อยู่ในแผนที่ของ White Night Glass นั่นเองครับซึ่งในแผนที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็น แผนที่ที่มีลักษณะคล้ายๆกับ เป็นภูเขาครับ อยู่บนยอดเขานั่นเองครับซึ่งแผนที่ White Night Glass นะครับก็จะมี dungeon ทั้งหมด สอง dungeon ด้วยกันครับโดย dungeon ที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับจะเป็น dungeon ที่ชื่อว่า Mystery End นั่นเองครับ ซึ่ง dungeon ที่ชื่อว่า Mystery End นะครับจะเป็น dungeon ที่ มีประเภทของ monster ที่อยู่ในประเภทของ Order of Truth นั่นเองครับแล้วก็มีระดับเลเวลของ monster อยู่ที่ เลเวล ห้าสิบแปด นั่นเองครับ เรามาดูครับรายละเอียดเบื้องต้นสำหรับ dungeon ที่ชื่อว่า Mystery End ครับว่ามีอะไรที่เรามีโอกาสจะได้รับกันบ้างถ้าหากเรามาลง dungeon ที่ชื่อว่า Mystery End ครับสิ่งแรกที่เราจะได้รับเลยครับก็จะเป็นโกครับจำนวน แปดพัน หน่วยครับ แล้วก็ในส่วนที่สองก็จะเป็น อี เอ็กซ์ พี ครับ จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หน่วยแล้วก็ ลำดับถัดมาครับจะเป็น อี เอ็กซ์ พี ให้กับ Weapon ให้กับผู้เล่นนั่นเองจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หน่วยครับ เรามาดูครับไอเทมที่มีโอกาสจะได้รับกันบ้างสิ่งแรกก็จะเป็นโมดูลครับที่ชื่อว่า Super Sense นั่นเองครับเป็น โมดูลหรือว่า mod ของตัวละครที่ชื่อว่า Gley แล้วก็ Ultimate Gley นั่นเองครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนที่สองครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Shape Stabilizer Form หก นั่นเองเป็นไอเทมที่ใช้ควบคู่กับไอเทมที่ชื่อว่า Amorphous Material Pattern เบอร์ศูนย์สามหก นั่นเองครับ ซึ่งมีความสามารถในการเพิ่มอัตราสุ่มให้มีมากขึ้นถ้าหากเอา Amorphous Material Pattern เบอร์ศูนย์สาม ไปแลกกับบอสในอัตราสุ่มที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับต่อมาครับในส่วนที่สามครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Last Stand ครับเป็น โมดูลหรือว่า mod ครับที่อยู่ในระดับ Ultimate นั่นเองครับ ต่อมาครับจะเป็นไอเทมชื่อว่า Blair Enhanced Cells นั่นเองครับเป็นส่วนประกอบในการปลดล็อกตัวละครที่ชื่อว่า Blair นั่นเองครับ ต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Reload Insight ครับเป็นโมดูลหรือว่า mod ในระดับ Rare ครับมีความสามารถในการ Reload Time Modifier บวก หกเปอร์เซ็นต์ Fire on Critical Hit Rate อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาครับจะเป็น Focus on Singular ครับเป็น โมดูลที่อยู่ในระดับ Rare นั่นเองครับมีความสามารถในการเพิ่ม Singular Skill Power Modify บวก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Skill Cooldown ครับลบ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ เรามาดูไอเทมที่ต่อมากันบ้างครับ จะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Burning Singularity Reactor ครับ เป็น Reactor ที่อยู่ในระดับเลเวล ห้าสิบห้า ที่อยู่ในระดับ Rare นั่นเองครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ใช้shotgun หรือว่าลูกซองเป็นหลักนั่นเองครับ ต่อมาครับจะเป็นอาวุธที่อยู่ในระดับเลเวล ห้าสิบห้า ครับ ไม่ว่าจะเป็น Burning สี่สิบสี่ หรือว่าเป็น The Last Night ครับ เป็นอาวุธทั้ง สอง ชิ้นที่มีระดับ Rare ในระดับเลเวล ห้าสิบห้า นั่นเองก็มีโอกาส drop ใน dungeon ที่ชื่อว่า Mystery End ด้วยเช่นกันครับ ต่อมาครับเรามาดู Tingling Phase Reactor กันบ้างครับ เป็น Reactor ที่อยู่ในระดับเลเวล ห้าสิบห้า ครับ ในระดับ Rare ครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ใช้ Beam Rifle เป็นหลักนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นไอเทมที่ไฮไลท์เด็ดสุดนั่นเองครับ ที่หลายคนอยากจะมาเอาไอเทมชิ้นนี้ครับ ที่ชื่อว่า Amorphous Material Pattern เบอร์ ศูนย์สามหก นั่นเองครับ มีความสามารถในการ drop ไอเทมถ้าหากนำไอเทมชิ้นนี้ไปแลกกับบอสนั่นเองครับ โดยจะมีอัตราสุ่มที่แตกต่างกันไปครับ โดยสิ่งแรกที่มีโอกาสจะได้รับก็คือ Energy Activator Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Executor Nanotube ครับ Blueprint อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Warby Code ครับในอัตราสุ่มที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อมาครับจะเป็น Divine Punishment Nanotube Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Smithereen Polymer Synthetium Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ซึ่งไอเทมชิ้นนี้จะสามารถใช้ควบคู่กับไอเทมที่ชื่อว่า Shape Stabilizer Form หก ด้วยครับ เพื่อเพิ่มอัตราสุ่มให้ได้ไอเทมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับจะเป็นไอเทมที่มีโอกาสจะได้รับไม่ว่าจะเป็น Gold อี เอ็กซ์ พี หรือว่า Weapons อี เอ็กซ์ พี ก็ได้เช่นกันหรือว่าไอเทมชิ้นต่างๆครับก็มีโอกาสจะได้รับถ้าหากมาลงไอเทมแล้วก็มาลง dungeon ที่ชื่อว่า Mystery End ครับโดยวิธีการลง dungeon ที่ชื่อว่า Mystery End นะครับจะมีทั้งหมด สอง ช่องทางด้วยกัน โดยช่องทางแรกก็จะเป็น Start Private Operation ไปครับโดยการ Solo กดคนเดียวหรือว่า Start Public Intercept หรือว่า Public Operation ไปโดยการลงกับเพื่อนท่านอื่นก็ได้เช่นกันครับแต่ในรอบนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปลงแบบ Solo หรือว่า Private Operation ไปแล้วกันครับ เราไปดูภายใน dungeon ครับมีลักษณะการเคลียร์แล้วก็ในการเคลียร์ Objective ให้ผ่านในแต่ละห้องยังไงกันบ้างครับสำหรับ dungeon ตรงนี้ครับ Mystery End ครับโอเคครับหลังจากที่เราได้เข้ามาใน dungeon แล้วนะครับที่ชื่อว่า Mystery End นะครับก็รอนับถอยหลังครับ
The entrance to the ruins is blocked.
ในการที่จะไป ห้องของ monster ในห้องแรกนั่นเอง
We need to get an engineering unit to break through.
วิธีการเดินทางครับก็ง่ายๆครับก็จะมีเส้นทางที่กำหนดไว้ให้ แล้วก็พยายามเคลียร์ Objective
We'll send you an engineering unit once all Vulgus near the entrance have been removed.
ตามที่ dungeon กำหนดไว้แล้วก็เคลียร์ monster ในระหว่างทางไปเรื่อยๆครับในระหว่างทางก็จะ มีไอเทมที่ drop
Yujin will lead the engineering unit to the scene while keeping an eye on the ruins entrance.
จาก monster ใน ระหว่างทาง ด้วยเช่นกันครับที่นอกเหนือจากข้อมูลเบื้องต้นที่อยู่ในข้อมูลพื้นฐานก่อนที่จะเข้ามา dungeon นั่นเองครับเคลียร์ไปก่อนเลยครับ โดยดันเจี้ยนตรงนี้นะครับจะจำกัดให้ผู้เล่นเนี่ยไม่สามารถ ตายได้เกิน แปด รอบนั่นเองครับ ถ้าหากตายเกิน แปด รอบเนี่ยก็จะ Mission Fail ไปเลยนะครับ เอาเหมือนจะเลยครับ เดี๋ยวขอกลับไปก่อน ลืม checkpoint เมื่อกี้ครับ ต้องเคลียร์ให้จบนะครับ ถ้าไม่เคลียร์เนี่ยก็จะไม่สามารถ ปลดล็อก monster ในห้องถัดไปได้ครับ
Wait. What is that voice?
ต้องสังเกตให้ดีๆครับ
It seems to be the voice of the ruins' internal system, but we have no records of any such system.
ต้องเก็บ monster ให้หมด ครับ
Perhaps the ruins are reacting to the Ironheart. This is a good sign.
There are a significant number of Sentinels out there.
I believe you can handle that many. It was a much tougher situation when the Investigative Corps first discovered the ruins. I lost all of my teammates in that operation. One of them was a powerful descendant who was being considered for commander. He was better than me in every way. I want to commemorate the souls of those who fell in that operation by seizing the Ironheart. Descendant, I will send you the route by comparing it with past records. Use it to get to the Prime Hands. Over.
An area of electromagnetic energy.
ครับหลังจากที่ เคลียร์ไปแล้วครับ
You need to be extra careful while there.
ก็จะปลดล็อกไปสู่ห้องของ monster ถัดไปครับ
The area around the red sphere and areas connected to the Prime Hands, or any Ironheart, have powerful electromagnetic fields. It's one of the clues that humans have used to locate the Ironhearts. Slowly but surely. Descendant, we have detected a Vulgus signal moving toward you. You might need R K to open the gate. Now, has such a system existed in the past?
According to past records, no. I'll keep looking.
That voice. Something doesn't feel right about that voice. If there is a terminal that I can connect to, I will be able to check. But I don't believe there is such a device in these ruins.
ระหว่างนั้นก็จะมี monster ปล่อยออกมาเป็น phase phase ไปนะครับ ก็พยายามเคลียร์ในแต่ละ phase ให้เรียบร้อยครับ เพื่อที่จะได้ปลดล็อก แล้วก็ สังเกตดีด้านบนครับจะเป็นหลอดรอจนเต็มหนึ่งร้อยครับ พยายาม hold position ให้ได้ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยอาจจะต้องมากับเพื่อนในทีมสักหน่อยครับ จะได้เคลียร์ได้ง่ายขึ้นครับ แต่ถ้าเรามีไอเทมแล้วก็จะสามารถเคลียร์ไปได้ไม่ยากนั่นเองครับ
Strange. The ancestors' ruins have never looked like this before. Have you heard anything from the guide?
This is Eugen. The guide did mention these ruins were unusual, but they Don't seem to have any detailed information either.
Alpha, should we abort the operation? Honestly, I would prefer to delay using the Ironheart.
We've already had this conversation. Can't you just trust me for once, Elle?
It's not about who's right or wrong, Alpha. I just want to use the information we glean from beings more advanced than us strategically.
We can't turn back based on a mere feeling. We've come too far. There is a lot at stake with this operation. Descendant, the place where you are fighting is a very important facility. According to the Magister's analysis, it has a cooling system which is necessary to activate the Prime Hands. Any remaining Vulgus will hinder the activation. I want you to eliminate all enemies and move forward. Over and out. Descendant, we found records that say you need a phase shift device in order to reach the Prime Hands. But the terminal necessary to activate it is in a very dangerous location. The quantum disintegration trap is activated, and the structure that leads to the terminal is completely destroyed. Please, be careful. It worked! The phase shift device has been activated. Now we can get to the Prime Hands.
ต้องจับทิศที่ดีครับในการที่จะเกี่ยวตะขอครับไม่งั้นก็จะเคลียร์ไปได้ค่อนข้างยากเลยครับต้องจับจังหวะในการโยนตะขอได้ดีครับแล้วก็มาสู่อีกอีกหนึ่งห้องครับที่เป็นห้องที่จะปลดล็อกไปสู่ห้องถัดไปครับน่าจะไปสู่ห้องของบอสนะครับในห้องตรงนี้ครับ
Descendant, Vulgus signals are detected all around you.
อ่ะแล้วก็มาถึงห้องสุดท้ายแล้วครับจะเป็นห้องที่มีบอสอยู่นะครับก็พยายามเคลียร์เลยครับรอบๆก็จะมี
You're surrounded.
monster ด้วยครับ
That voice has been bugging me for a while. What's happening?
Oh no, that was a Vulgus's voice.
Everyone, remain calm. This changes nothing. We only have to defeat this thing and connect the Ironheart.
นะครับหลังจากที่เราเคลียร์ไปเรียบร้อยครับ ก็จะมายืนที่แท่นตรงกลางครับ เพื่อที่จะได้กด E ค้าง interact ไปครับ เพื่อที่จะได้ผ่านดันเจี้ยนตรงนี้ไปครับ เห็นไหมครับ เราจะได้ Amorphous Material มาครับ เป็นสิ่งแรกที่เราจะได้ทุกรอบนะครับ ในการที่จะมาลงดันเจี้ยนตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราได้อะไรกันบ้างในรอบนี้ครับ เห็นไหมเราจะได้ Amorphous Material Pattern เบอร์ศูนย์สามหก แล้วก็โมดูลต่างๆครับที่ชื่อว่า Colon Special Force แล้วก็เป็น Toxic Antibody หรือว่าจะเป็น Compound Carbon Activator ซึ่งเป็นส่วนประกอบในการเป็นส่วนประกอบในการคราฟของนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายจะเป็น Precision Code Analyzer ครับ ซึ่งเป็นไอเทมที่ใช้ในการที่จะไปปลดล็อกนะครับ Code Analyzer ตามแผนที่ต่างๆนั่นเองครับ ที่มีระดับแตกต่างกันไปครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างบนดิว่ามีอะไรกันบ้างที่เราได้ ก็จะเป็น Kuiper Shard ครับจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด หน่วย แล้วก็จะเป็นโกครับจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบหก หน่วยนั่นเอง แล้วก็จะเป็นเลเวล อี เอ็กซ์ พี ให้กับอาวุธ หรือแม้กระทั่ง Descendant หรือว่าตัวละครของเราก็ได้เช่นกันครับ นี่คือสิ่งที่เรามีโอกาสจะได้รับตามอัตราสุ่มต่างๆในแต่รอบที่มาลงดันเจี้ยนตรงนี้ครับที่ชื่อว่า Mystery End นั่นเองครับนี่คือรายละเอียดเบื้องต้นนะครับสำหรับการที่เรามาลงดันเจี้ยนที่ชื่อว่า Mystery End นะครับไม่ว่าจะเป็นไอเทมต่างๆ ข้อมูลพื้นฐานนะครับที่อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่ในการที่จะมาเคลียร์ดันเจี้ยนตรงนี้ครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูครับว่าดันเจี้ยนต่อไปจะเป็นดันเจี้ยนอะไรมีข้อมูลในการประกอบในการเล่นในการเคลียร์ดันเจี้ยนยากมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ในส่วนของไอเทมพื้นฐานและจะได้อะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะทำคลิปแล้วก็ทำวิดีโอถัดๆไปให้ท่านผู้ชมมาดูแล้วครับสำหรับวันนี้ครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ